สวัสดีครับทุกคนเราอยู่เกม OUTRIDERS อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พอดีว่าที่จริงผมดูเทคนิคนี้มานานแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำวิดีโอออกมาสักทีนะครับ ก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาฟาร์มเจ้าตัว Assault Rifle กระบอกนี้ เป็นตัวสำหรับ Pre-order นะครับ จะเป็นHell Ranger Package นะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีก็คือข้ามไปเลยนะครับ ไม่สามารถทำได้สำหรับคนที่มีสามารถทำได้นะครับ ก็คือการอ่ะผมอธิบายก่อนว่าเราจะมาฟาร์มเจ้าตัวนี้ทำไมผมต้องมีหลาย ๆกระบอกด้วย มันไม่เหมือนกันเหรอ หน้าตามันก็เหมือนนะครับ แต่ว่า damage เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้ผมบอกก่อนก็คือว่า ถ้าเกิดผมจะหากระบอกที่มันแรงที่สุดเนี่ย เราก็ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับจนกว่าเราจะได้กระบอกที่มันแรงที่สุด อย่างเช่นตอนนี้กระบอกแรกเลยผมทำให้ดูนะครับ เรา swap เหรียญนะครับเป็น tactical มันได้ออกมาที่32 damage แล้วก็ตัวนี้ผมก็ลอง swap ดูเหมือนเดิม 29 damage นะครับ swap ตัวนี้ 30 damage เห็นไหมครับว่ามันจะไม่เท่ากันเลย แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็น maximum อยู่ที่เท่าไหร่ 30 ตอนนี้ผมมีเยอะมากเพราะว่าผมฟาร์มมานะครับ แล้วก็30ยึดเค เคเย็ดเย็ดสเปะ35ยังน้อยนะครับ35ผมคิดว่ามันไปได้มากกว่านี้35อันเนี้ย33จะหมดแล้วยันแม่29ทุย32เย็ดเกียเรามาพูดถึงวิธีทำกันบ้างนะครับ วิธีทำก็คือคุณต้องมาถึงที่ OUTRIDER Camp Post หรือว่า OUTRIDER Camp ตรงนี้ก็คือ End Game ครับ คุณต้องมาถึง End Game ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่stat ของตัวเองสำหรับคนที่มี DLC Hell Ranger Package นะครับ ก็เราไปที่ Inbox นะครับเราจะเห็นว่ามันมี Earthborn Renegade ตุ้ย Assault Rifle อยู่แล้วนะครับ แล้วก็หยิบมากระบอกหนึ่งเข้าตัวเราไปนะครับ เข้าตัวเราไปนะครับ พอเราหยิบไปปั๊บเนี่ย เราเข้าไปที่ Expansion นะครับ เข้าปุ๊บ ด่านไหนก็ได้ แต่เอาเป็นด่านที่แนะนำว่าเอาเป็นด่านที่มันตายเร็วครับ เพราะเราเข้าไปตายนะตรงนี้มันก็ที่จริงเอาเป็นด่านที่มันเป็นคนนะครับ มันก็จะง่ายหน่อย แต่นี่มันไม่มีนะครับ ไม่มีทางเลือกก็คือ ก็ไปด่านนี้แหละยึดแม่ไปพอเราเข้ามาถึงปั๊บนะครับ ให้เรายอมตายนะครับ ยอมตายให้เร็วที่สุดนะครับ
Strange structure.
ในส่วนของเรื่องเสียงของวิดีโอขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ชัดพอดีว่าผมยังไม่ได้ไปซื้อไมค์หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ใช้เป็นไมค์ของ controller เอา มันอาจจะไม่ชัดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะหลังจากนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ เราให้เรากด abandon ครับ abandon เสร็จนะ ก็ กด option นะครับ หรือ PC กดอะไรผมไม่แน่ใจ แต่บน PS4 PS5 กด option นะครับ แล้วก็ออกมาข้างนอก นะครับ return กลับเข้าไปใหม่นะครับ อ่ะ คราวนี้ เรากลับเข้าไปดูในกล่อง อ่ะ เราจะเห็นว่ามันกลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็หยิบมาออกมาเหมือนเดิม แล้วก็วน loop เดิมเลยครับ อ่ะ ง่ายๆ นี่แหละครับ เสร็จแล้ว ก็ทบทวนนะครับ ก็คือ step หนึ่ง เราเข้ามาที่ Outrider Camp เราหยิบปืนเข้าตัวเรา เราเข้าไป Expansion ไปตายซะ แล้วก็กด Abandon Abandon เสร็จกลับมาหน้าเมนู เมนูเสร็จกลับเข้ามาในนี้ แล้วก็หยิบกระบอกใหม่ แล้วก็เข้าไปในเกม ตายซะ Abandon Return to menu อย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไอ้กระบอกเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งได้มา มันอยู่ไหนวะ ไอ้สองกระบอกใหม่นี่ ดูดิว่ามันจะ damage เท่าไหร่ นะครับ Tactical 30เย็ดไป34โอ้ เน่าชิบหาย คราวนี้ คนที่ทำวิธีนี้ก็จะมีประสบปัญหาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไอ้ปืนเหี้ยเนี่ยมันลบไม่ได้หรือมัน construction หรือมัน destruction หรือมันเหี้ยมันย่อยไม่ได้ง่ายๆนะครับ ก็มีวิธีแก้ดังนี้นะครับ เราโยนเข้าไปใน stat ให้หมดเลยนะครับ โยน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  เหี้ยโยนไม่ได้ stat เต็มไปนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะไม่ double คอลเลนดี แล้วก็โยนเข้าไปใหม่ๆนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะมันจะอยู่ในนี้หมดแล้ว ทุกคนจะเห็นอย่างที่ผมเห็นนะครับ ว่ามันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะคราวนี้ เรากลับไปที่หน้าล็อบบี้อีกทีหนึ่ง สร้างตัวละครไว้หนึ่งตัวครับ ตัวง่ายๆครับ สร้างแล้วแค่ผ่านด่านแรกพอครับ นะ แล้วก็เข้าไปที่ตัวละครตัวนั้นนะครับ ดึมดึมปั๊บตะดิปาดิดาดึมดึมปั๊บตะตะตา อ่ะ ไปดูกันว่าเราจะจัดการของที่มันมีสัญลักษณ์ล็อกยังไงกัน ง่ายมากครับ simple เลย วิ่งไป วิ่งไป ถึง stat แล้ว ตอนนี้อึ๊บ เราก็เอาของที่เราต้องการจะกำจัดทิ้งออกไปจากชีวิตเราอะนะครับ เอ้ยเฮียใส่ก็ผิดกระบอก กระบอกพวกนี้คือกระบอกที่ damage ต่ำๆที่เราไม่เอาเนาะ เอาปืนม่วงคืนมา อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยกี่กระบอกเนี่ย 22กระบอกนะครับ ที่ผมลองฟาร์มดูแล้ว damage มันต่ำต่ำต่ำจัด อ้าว ไอ้เหี้ยนี่กระบอกธรรมดานี่หว่า เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ที่เหลือเป็น tactical หมด มันมีต่ำมาก 29อย่างเงี้ย 28มีก็บอกว่า สถุนหมาใช่ไหม อ่ะ คราวนี้ 341นี่เท่าไหร่ 35 คราวนี้เราเอาเข้ามาในตัวนี้แล้ว อยู่ในตัวละครนี้แล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้าล็อบบี้ใหม่นะครับ อันนี้แถมให้นะครับ ก็ delete ตัวละครครับ แค่นั้นแหละครับ ของที่อยู่ในตัวละครตัวนั้นก็จะหายหมดแล้วนะครับ ก็จะไม่เหลือแล้วนะครับ ผมเคยรีได้มากสุด รู้สึกจะได้38นะครับ 38 ก็คือกระบอกนี้ มันจะพอเลเวล 50 เนี่ย มันจะไปตกอยู่ที่ 7,200 7,253 ถ้าเกิดรีได้ 38 นะ ผมว่าอาจจะมี 39 มั้ง 39 40 ไม่แน่นะ ก็เพื่อนๆก็ลองทำกันดูนะครับ ยังไงได้สูงกว่านี้ก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกใต้วิดีโอไว้ก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ